ศาลฎีกาสิ้นสุดแล้วหล่อน คุณหนูพิน คุณหนูพินศาลฎีกาคือสิ้นสุด มึงจะสู้กับอะไรศาลฎีกาคือสิ้นสุด มึงสู้อะไร สู้กับกรรมของคุณพ่อเธอเหรอ สู้กับอะไรศาลฎีกาคือสิ้นสุดจ้ะประชาชนต่างหากที่สู้กับการคอร์รัปชันของพ่อมึงมาโดยตลอด อย่ามาทำหน้าเศร้าเล่าความหลัง อย่ามาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ฉันก็ไม่ได้เป็นคนใจไม้ใช้ละกรรม แต่เธอบิดเบือนอีกแล้วกันอิดบิดเบือนบิดเบือนอีกแล้วเนี่ย อย่ามาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จ บิดเบือนอีกแล้ว อย่าบิดเบือนจ้า กรุณาอย่าบิดเบือน กรุณาอย่าบิดเบือน กรุณาอย่าบิดเบือนเด็ดขาด กรุณาอย่าบิดเบือนบอกแล้วนะ เธอเห็นปากฉันไหมฉันกินอะไรน้ำกินอะไรไปเยอะแยะมากมาย ปากฉันก็ยังเด้งเหมือนเดิม นี่คือลิปสักปากดร.มัลลิกาเลยนะ ฉันจะบอกให้นี่ ลิปดร.มัลลิกามีทั้งหมด6สี ถ้าเธอไม่เก็บไว้ ฉันบอกเลยว่าเธอเสียใจแน่ เนี่ยลิปสติกดร.มัลลิกา ฉันบอกให้ คือฉันเป็นคนชอบลิปสติก ลิปสติกเนี่ยฉันมีเป็นร้อยเลย ฉันชอบลิปสติก ฉันเป็นคนชอบลิปสติก และฉันทำลิปสติกมาทั้งหมด4 character 4 คอลเลกชัน พวกเธออยากจะให้ฉัน อันนี้พูดตรงๆนะ บางคนน่ะ ชอบบอกว่า เธอรู้ไหมแบบ ฉันอยู่วงการนี้มาตั้งแต่ปี 2538 ตั้งแต่ปี 2538 หลังจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติเมื่อปี 36 ปี 38 ฉันก็เป็นนักข่าวเลย เรียนจบเป็นนักข่าวเลย แล้วปี 40 ฉันก็อยู่ ITV เลย จนบัดนี้ปี 2568 ฉันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นฉันอยู่วงการมากี่ปีอะหลังปี 38 อย่างเป็นเรื่องเป็นราวหลังปี 38 ฉันอยู่มาตั้งแต่บรรหารเป็นนายก ชวนสมัยแรกเนี่ยฉันยังเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่ บรรหารสมัยแรกบรรหารปี 37 38 เป็นนายก ฉันเป็นนักข่าวแล้ว ฉันอยู่มาตั้งแต่บรรหารเป็นนายกจนบรรหารตุยไปแล้ว แล้วจากนั้นพลเอกชวลิตเป็นนายกจนพลเอกชวลิตกำลังจะตุยเย่เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ เพราะก็แก่แล้ว ทุกคนฉันอยู่มาตั้งแต่ปี 38 จนวันนี้ปี 68 มันกี่ปีวะ 30 ปีผ่านไปเนาะแต่เธอดูหน้าฉันสิ เธอจงดูหน้าฉันสิ ฉันอยู่ในวงการการเมืองมาตั้งแต่ปี 38 ตั้งแต่เป็นนักกีฬาตั้งแต่เป็นนักข่าว ฉันเป็นนักข่าวทำเนียบมาตั้งแต่ปี 38 วันนี้ปี 4วันนี้ปี 68 ผ่านไปกี่ปี 30 ปี แต่เธอดูหน้าฉันสิ เธอรู้ใช่ไหมสกินแคร์เป็นเรื่องสำคัญมาก และ sleeping mask มันสำคัญ ฉันบอกพวกเธอเลย sleeping mask มันสำคัญ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะช่วยดูแลตัวเอง เธอจงซื้อ sleeping mask ไป แต่ถ้าเธอเกิดคิดว่า เธออยากจะสนับสนุนฉัน สกินแคร์ ดร.มัลลิกาค่ะ อยู่ใน TikTok Shop ซื้อไปเลย ซื้อไปใช้ แล้วเธอเนี่ยได้ support สปอนเซอร์ของรายการฉัน ถ้าเธออยากจะฟังฉันพูดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จง support สินค้าฉัน ไม่ใช่เข้าเซเว่น ติ๊งนองซื้อซาลาเปาเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วบอกว่า ดร.มัลลิกาฟาดสิ ฟาดเลย ฟาดไปเลย ดร.มัลลิกาฟาดสิ ฟาดไปหยุดทำไม ฟาดไปเลย ติ๊งนองรับซาลาเปาด้วยไหมคะ แล้วก็มายืมปากกูด่า รัฐบาลด่าคนนั้นด่าคนนี้ ด่าเขมรด่าขมุด่าโน่นด่านี่ยืมปากกูตลอด แต่เข้าเซเว่น ซื้อสกินแคร์เซเว่นเป็นซองซอง กูเนี่ยเจ้าสัว ยิ่งกว่าเซเว่นก็นี่แหละ ดร.มัลลิกาสกินแคร์เนี่ยกูมีร้านของดร.มัลลิกา มึงซื้อใน TikTok ดร.มัลลิกาช็อป and มหาสุขช็อป และมหาสุขช็อป2 มี 3 สาขาค่ะ หน้าร้านดร.มัลลิกาอยู่ใน TikTok Shop อีห่า ผัวไปมีเมียน้อยก็มายืมปากกูด่า พวกมึงนี่ มึงจะใช้ปากกูฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะ ผัวมึงนะไม่ใช่ผัวกู ยืมปากกูด่า ไม่ถูกต้อง อีนักข่าว หมั่นไส้เมียนายก แม่งก็มายืมปากกูด่า ส่งคลิปมาให้ดร.มัลลิกา 8 คลิป 9 คลิป 10 คลิป มึงจัดหน่อย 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 นักข่าวทั้งนั้นแหละ มึงจัดหน่อยสิ นักข่าวทั้งนั้นหมั่นไส้เมียนายก ดร.มัลลิกาก็จัดให้หลายดอกเลยทีเดียว เจ๊จ๋าไม่ต้องมาโกรธกูหรอกนะ ที่กูจัดให้นั่นน่ะ นักข่าวทั้งนั้นที่ไหว้วาน น้องๆน้องๆนักข่าวหมั่นไส้มาก โอเค เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ นะคะ อย่ามานั่งแต่ดูแลประเทศชาติบ้านเมือง เจ๊ดูแลหนังหน้าตัวเองด้วย ดร.มัลลิกาผลิตสินค้ามาจัดจำหน่ายด้วยตัวเองเนี่ย เป็นเพราะว่าหนึ่งฉันชอบมี feel ของฉันเนี่ยเป็น feel ชอบธุรกิจชอบแม่ค้า ชอบความเป็นแม่ค้า feel แม่ค้า feel ค้าขายได้ซื้อมาขายไปได้เงินทุกวันเนี่ย ฉันชอบ อันนี้ feel นี้นะ คือ feel ฉันเป็นคนชอบทำธุรกิจอยู่แล้วและฉันชอบงานค้าขายมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว อันนี้ feel ที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันโตแล้ว ฉันอายุ 52 ปี ฉันเนี่ยควรจะต้องดูแลสังคมดูแลบ้านเมือง ให้วิทยาทานกับคน แต่สิ่งที่ฉันมีประสบการณ์คือตลอดชีวิต 30 ปี ฉันมีประสบการณ์เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมืองและกฎหมายบ้านเมืองที่เปลี่ยนแต่ละยุคแต่สมัย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยกลายเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อย ทีนี้เวลาฉันจะไปพูดเรื่องบันเทิงฉันก็ไม่ถนัด เพราะฉันก็ไม่ได้รู้จักสายบันเทิง ไปรู้เรื่อง ฉันไม่มีประสบการณ์อันอื่น ฉันมีประสบการณ์เฉพาะเรื่องบ้านเมือง 30 ปีของฉันน่ะ ดังนั้นเนี่ยฉันก็เลยผลิตสินค้า สามีฉันก็เลยสนับสนุนให้ผลิตสินค้าแบรนด์ตัวเอง เพื่อจะไม่ต้องยุ่งเหยิง เวลาเราจะเอาสินค้าแบรนด์คนอื่นมาขายแล้วเราพูดเรื่องการเมือง แล้วคนอื่นเขาไม่พอใจ เจ้าของสินค้าเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ ดังนั้นดร.มัลลิกาก็เลยผลิตสินค้าตัวเองมาขาย ขายได้ก็ได้ ขายไม่ได้ก็เรื่องของกู เพราะกูลงทุนเอง ไม่มีหุ้นส่วนกูคนเดียว original ดร.มัลลิกาและ and สามี ไม่มีหุ้นส่วน ไม่มี ฉันรวยก็รวยด้วยตัวเอง ฉันจนก็จนด้วยตัวเอง กำไรก็กำไรด้วยตัวเอง ล้วนๆคือ original ตัวเอง ฉันจะบอกพวกเธอให้ ดังนั้นการซื้อสินค้าดร.มัลลิกากำไรขาดทุนอยู่ที่ดร.มัลลิกา ซื้อไปเถอะ เดี๋ยวจะอีกไม่เกินปีหน้า ไม่เกิน2 ปีจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว แต่ตอนนี้ขอตลาดหลักแสนก่อนได้ไหม ขอตลาดหลักแสนก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกอะนะ สบู่แดงดร.มัลลิกามันเลิศมากนะ ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนนะ สบู่แดงนำไม่เนี่ยที่ทำอะไร สบู่แดงเนี่ยจัดการเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำ หน้าเป็นฝ้าใช้สบู่แดงดร.มัลลิกา ซื้อ1ก้อนแถมให้อีก1ก้อน ใช้นานไหมแล้วแต่คุณจะใช้บ่อยหรือเปล่า สบู่มีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์ ไม่ต้องถามหรอกว่าใช้นานหรือไม่นาน เป็นสบู่ก้อนกลีเซอริน มันจะไม่ค่อยยุ่ยง่าย แต่มันจะมีผงถุงตีฟองให้ สบู่ใช้ล้างหน้าใช้ล้างคอ แต่ถ้าเกิดซื้อไป2ก้อน ไม่ต้องประหยัด หมองตรงไหนถูตรงนั้น คล้ำตรงใดถูตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือขาหนีบ ถูได้หมด จบนะคะ สบู่แดงดร.มัลลิกา หน้าหมอง ขาหนีบหมอง ใช้สบู่ดร.มัลลิกาไปด้อมๆมองๆตรงนั้นเลย จัดไป สบู่แดงดร.มัลลิกาเลิศมาก กระจ่างใสเลิศ เพราะว่ามีน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส มี Earth Marine Water G ซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศสอยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งเกิดจากภูเขาไฟเก่าที่ตรงจุดนั้น และเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ตัวนี้จะช่วยลดอักเสบลดบวมและกระจ่างใส มีหัวไชเท้า สร้างความกระจ่างใส ไม่อยากจะพูดคำว่าขอว่าไม่อยากจะพูดคำว่า สร้างความกระจ่างใส แล้วก็จะมีตัวของสารสกัดจากอาบูติน สารสกัดจากอาบูตินซึ่งเป็นธรรมชาติ และมีเนียซินาไมด์วิตามิน B3 บำรุงเข้าไป ลดฝ้ากระจุดด่างดำ และมีน้ำหมักดอกกุหลาบ และมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ ชอบ diffuser ชอบ ก็เลยอยากให้บ้านตัวเองหอม อยากให้ห้องนอนตัวเองก็หอม อยากให้ห้องน้ำก็หอม เวลาแขกมาบ้านเพื่อนมาบ้าน ห้องน้ำหอม ห้องรับแขกหอม สนทนาภาษาอะไรเครียดๆแต่ห้องหอม โต๊ะทานข้าวหอม นั่งอยู่กับผัวกินข้าวกับผัวสองคน ห้องหอม นอนหอม มันเป็นบรรยากาศที่ดีอ่ะ มันเป็นเหมือนเราอยู่สปาตลอดเวลา คือฉันอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฉันอยากแบบ ฉันอยากอยู่ คือเราอ่ะ เวลาเราโตมาระดับหนึ่งอ่ะ feel ของเราคือ เราต้องอยากมีคุณภาพชีวิตอ่ะ เธอเข้าใจไหมเธอคุณพี่พอจะเข้าใจคำว่าคุณภาพชีวิตเนาะ คือดร.มัลลิกามีความรู้สึกว่า เราก็ทำงานมาอย่างหนักหน่วง และตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่ แล้วเราก็เป็นคน alert ซะด้วยสิ แต่เราอยากอยู่ในบรรยากาศของความมีคุณภาพชีวิตที่ดี กลิ่นจะช่วยเราได้เยอะมาก คุณแม่เชื่อฉัน กลิ่นมันช่วยเราได้เยอะมาก จริงๆ คุณภาพชีวิต มันมาช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้มันฟูสมบูรณ์ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ มันเหมือนเราใส่เสื้อสวยๆ เหมือนเราติดกิ๊บสวยๆ เหมือนเราทาน้ำหอมในตัวเราหอมๆ เหมือนเราทาลิปสติก สีสวยๆ เหมือนเราอย่างเงี้ย แต่กลิ่นที่อยู่ใกล้ตัวเรา กลิ่นที่อยู่ตามที่ต่างๆ เวลาเดินเดินเข้าตรงนี้หอม เดินเข้าบ้านหอม เวลาผัวเดินเข้ามา ผัวหอมตั้งแต่อยู่ห้องน้ำ ออกมาในห้องหอมอีก เข้ามาหาเราที่ห้องนั่งเล่นหอม เดินเข้า คือหอมทั้งบ้าน ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ เข้าใจไหมเออ ไม่รู้สิ ฉันเป็นทำไมดร.มัลลิกาจึงเป็นคนที่มี ความ alert เพราะว่าฉันชอบเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้กับตัวเองไปประจำวัน ไปวันๆไปประจำวันทำให้ทุกวันของฉันมีความสุข แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิต ฉันเป็นคนอย่างนี้ แล้วฉันจึงมีเป็นคนที่สามารถเติมพลังให้กับเพื่อนฝูง ที่บางทีเขามาเติมพลังให้กับคนรอบข้าง เติมพลังให้กับครอบครัว เติมพลังให้กับเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคม เพราะว่าฉันเน้นคุณภาพชีวิตประจำวันของฉัน เพราะฉะนั้นพวกเธอก็เช่นกัน เธอสามารถที่จะเติมพลังให้กับคนได้ทั้งโลก ถ้าเกิดเธอ มีพลัง พอ หรือว่าเธอเป็นคนที่มี การเติมเต็มคุณภาพชีวิตของเธอให้สมบูรณ์ ถึงแม้เธอจะมีเงินมีทองกองก่ายไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่เรามีสิทธิ์ในการที่จะ ทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพอ่ะ เข้าใจไหม เราเลือกที่จะให้ชีวิตเรามีคุณภาพได้ค่ะ เติมเต็มมันเข้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นฉันจึงบอกว่า กลิ่น มุมมองอะไรต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเองทำทุกอย่างให้มันดีทำทุกอย่างให้มันดูมีความหอมทำทุกอย่างให้มีความศิวิไลทำทุกอย่างให้มันเป็นระเบียบทำทุกอย่างให้มันมีสวยงามเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เรามันดูเก่าแก่โละเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทำให้ทุกอย่างมันมีความตื่นมาแล้วมีความสุข เธอเข้าใจยัง เออ เพราะฉะนั้นเครื่องหอม มันจึงสำคัญ เครื่องหอมประจำตัว เครื่องหอมประจำบ้านสำคัญจริง ๆ และมันจะต้องไม่อันตราย โอเคนะคะสำหรับ diffuser ดร.มัลลิกาเราเน้นหมักนะคะ เราไม่ใช้สารสกัดอันตรายค่ะ เพราะฉะนั้นกลิ่นจึงปลอดภัยแล้วเป็น aromatherapy เราเน้นหมักนาน นะคะ diffuser ถ้าเกิดมันโซเอาก็คือโซเอาถ้าเกิดหมักยังไม่พอ หมัก2-3เดือนอะถ้าหมักกลิ่นยังไม่พอจะไม่ออกมานะคะ ตามนั้นค่ะ เพราะว่ามันจะหอมไม่นาน ถ้าเกิดหมักกลิ่นไม่นานพอ มันจะหอมไม่นาน เราไม่ต้องการหลอกลวงประชาชน ไม่เน้นขายเอาได้ปริมาณมาก เน้นขายไปเรื่อยๆนะคะจัดไป เพราะว่าเราต้องเอามาใช้กับบ้านเรา เราก็กลัวว่าบ้านคนอื่นเนี่ย ไม่มีความหอมเดี๋ยวมันจะเสียใจ โอเคนะคะ